นี่คือเว็บไซต์ที่จะลดความเสี่ยงในการติดโควิด -19 ของคุณ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดียวขอ Channel นะฮะ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยค่อนข้างตึงเครียด ทุกคนจำเป็นต้องล้างมือนะครับ ตลอดทุกครั้งที่มีการสัมผัสหรือนู่นนั่นนี่นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการเอามือเนี่ยมาสัมผัสใบหน้าตัวเอง แล้วคนที่อยู่หน้าคอมอย่างเราล่ะนะครับ ถ้าเกิดว่าเพียงแค่คุณหยิบอุปกรณ์หรือเดินออกไปเข้าห้องน้ำนะครับ จับนู่นจับนี่แล้วลืมล้างมือ มีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้คุณไม่จับหน้าตัวเองนะฮะวันนี้เรามีเว็บไซต์หนึ่งมาแนะนำนั่นก็คือนี่ do not touch your face นะครับ .com นะ teach yourself not to touch your face สอนตัวคุณเองนะครับ บังคับตัวคุณเองไม่ให้จับหน้านั่นเองนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆแล้วที่จำเป็นต้องมีก็คือเว็บแคมนะครับนี่ผมมีเว็บแคม1ตัวนะครับสำหรับใช้งานเว็บไซต์นี้นะจำเป็นต้องมีเว็บแคม1ตัวนะครับวิธีการก็ง่ายๆนะครับ เราทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยมันจะช่วยเราไม่ให้สัมผัสหน้าได้ยังไง ขั้นตอนที่ 1 take a video not touching your face นะก็คืออัดวิดีโอที่ไม่สัมผัสหน้าของคุณนะทดลองกันเลย 3 2 1 go อย่าเป็นหน้าเปล่านะครับนี่มัน record เราไปแล้วเรียบร้อยนะครับขั้นตอนที่ 2 take a video continuously touching your face แต่ต้องมือต้องสะอาดนะ อันนี้ผมล้างมือมาแล้วเรียบร้อยนะครับ take a video ลองดูซิ3 2 1 ไป
ปัง
แค่นี้เองนะครับ ready ได้เลยนะหลังจากนี้เนี่ยถ้าเราสัมผัสหน้าหรือเอามือมาปิดบังหน้าตัวเองแล้วนะครับเว็บไซต์เนี่ยจะแจ้งเตือนให้กับเรานะครับพร้อมแล้วไป
No.
เฮ้ย
No. No.
เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ได้จับเลย นี่คือการทำงานของเว็บไซต์นะครับถ้าเกิดเรา
No.
แม่พอได้แต่ทำไม
No.
นั่นแน่ นั่นแน่ถ้าเราหันข้าง เอ้ยหันข้างพอได้เว้ยหันข้างพอได้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่เงยหน้าดิ
No. No.
เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ได้จับเลยเงยหน้าเฉย ได้เว้ยได้เว้ยนั่นเนี่ยคัน
No.
ได้ ทำไมมันเตือนช้าจังเลยวะ มันเห็นเราจับจริงวะเนี่ย หรือว่าเราไม่ได้ทำท่านี้ตอนที่มัน record ปะ เฮ้ย <laughs> เว็บอะไรวะเนี่ย
No.
เอออะไรวะนะ
No.
เออ
No.
เออ
No.
เออ
No. No.
พอได้อยู่นานสมมติถ้าเกิดเราแบบทำงานเล่นคอม เอ้ย
No.
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เตือน
No.
อาจจะไม่ก็จะ ไม่ได้
No.
โอ้ย
No. No.
เฮ้ยมันช้า
No.
เอ้ยคือแบบถ้าหันตรงๆแล้วทำอย่างเงี้ยไม่รอดเลยมัน detect ไม่ได้เลย
No.
เอ้ย เว็บไซต์อะไรกันวะเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวของทุกคนเองนะว่าจะสามารถสั่งตัวเองไม่ให้สัมผัสหน้า สัมผัสใบหน้านะสัมผัสร่างกายหรือส่วนอื่นๆเอามือเข้าปากโดยที่ยังไม่ล้างมือได้หรือเปล่านะครับเว็บไซต์มันก็เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวช่วยนะฮะต่อให้มันดีแค่ไหนนะครับมันฉลาดแค่ไหนนะมัน detect ได้มากมายแค่ไหนเพียงแค่คุณปิดมันไปแค่นั้นมันก็จะไม่มีประโยชน์อีกต่อไป นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะออกไปด้านนอกนะครับถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆก็ใส่แมสถ้าอยู่ในบ้านล้างมือบ่อยๆด้วยนะฮะเพราะเราไม่รู้ว่าเราอาจจะไปหยิบจับนู่นนั่นนี่นะครับแล้วมาโดนหน้าโดนตาเข้าปากหรือเปล่านะฮะก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปพร้อมๆกันนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์ Do not touch your face นะครับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างได้นะครับอย่าลืมเข้าไปลองเล่นกันดูนะถือว่าสนุกสนุกนะอาจจะใช้งานได้จริงหรือบางคนอาจจะใช้ไม่ได้จริงก็สุดแท้แล้วแต่เลือกใช้งานกันนะฮะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
No. No. No.
บ๊ายบาย
No. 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 No.
ยังไม่จบเลย